นมัสการครับผมพระอาจารย์
เอาเจริญพรคนมีโชคอันใดอีกมา คือยิ้มแย้มแจ่มใสแต่โอ้
ครับ
คือติคักเนาะเสมอนี่เนาะ อารมณ์ดี
<laughs> พระอาจารย์
นี่หยัง
สิให้นั่งให้นั่งโศกนั่งเศร้าอยู่สุบ่ครับอื
มันก็สอนเขาจากมือนะแม่
มชีวิตคนเฮามันบ่มีหยังมากมายอิหยังว่างได้เฮาก็ว่างปล่อยได้ก็ปล่อยไปแล้วผมก็
บ่ บ่เสียหรอก
<laughs> เอาหมายถึง
บ่เสียหรอกว่าที่ยึดว่างอะไรก็ว่าง
อิหยังว่างได้เฮาก็ว่าง
ว่างได้แต่แก้วน้ำมันล่ะ
<laughs>
แม่นบ่ คันว่างมันคือว่าตัดไปแกจะไปว่าง
บ่ครับเฮาว่างเป็นบางสิ่งบางอย่าง
ปล่อยธรรมดาไปปล่อยใจจิตใจของมันปล่อยของว่างอย่าไปคิดอย่างไร
ครับผม
คิดมันก็มาปวดหัวเฮามันก็นั่นนี่คือเก่า
ครับ
นั่นแหละโอ้กูถูกเด้คิดเลยให้ถูกตัว ร้องว่าโอ้ไปเฮ็ดงานก่อนนะคือบอกว่าเดี๋ยวโอ้มันมีเงินใส่ยังไงเนาะเฮ้ย มันก็ทุกข์กันตัวบัดเมื่อกี้เก็บความคิดความมาทุกข์กูมีเงินใส่เงินจังไดเนาะอยู่นั่นน่ะ แต่ก็จะว่าปนมีการปนการค้า
อืม
โอ้ยมีเงินใส่ได้กูไปหารับจ้างก็น่ามือนี่ตัวตัวไปจังสั่นตัว
ครับ
อยากมีเงินใส่แต่ว่าบ่อยากไปเฮ็ดงานมันสิได้บ่เงิน
ครับผม
ใครสิมาถวาย
โอ้ยก็แม่นล่ะเนาะครับ
แต่พระก็ได้เฮ็ดงานดิ แม่นบ่ล่ะ
เอ้าเอาพระอาจารย์เฮ็ดงานอยู่บ่ครับ
เอางานก็เดินแต่ละมื้อเดินบิณฑบาตยังงานนั่นน่ะมันก็ต้องได้เฮ็ดตัว
อ๋อ
อันนั้นคืองานพระ
กิจนะครับเนาะพระอาจารย์ก็
อืมนั่นล่ะ
ทำกิจอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอตามปกติมันก็แม่นความพระอาจารย์ว่าล่ะครับ
แต่บางครั้งผมบ่ทำหรอกเมีย
ฮะ
มันเมียล่ะ หางเสียพักผ่อนบ่เพียงพอ
ผมกับมื้อไอ้เมื่อคืนนอนเด้อเด็ก
อืม นี่แหละ
จังว่าโอ้สันดอก คิดสิไปสิมาทางไหนบ่ได้ ก็เลยคิดพ้อพระอาจารย์นี่แหล้วครับ
มันคือพ่อยังอีกนี่มันคือพ่อรู้
เออแปลกนี่ครับคันเข้าวัดมาปุ๊บนี่ไม่เมื่อยนี่เศร้าเมื่อยเลยดิ
ไป
ตื่นตื่นเต้นรถไหมครับ
จะมาสลอบปากเปล่าเลยคนมีสุขมันอยากได้หยังเนี่ยมันจังว่ามันเว้าจะคนคนนี้มันง้อแงเข้ามานั่นล่ะ
เอาคันเข้าวัดมาปุ๊บ
มันมีแนวแนวแนวได้หรอบ่
พระ รุ่นรุ่น รุ่นนี่ครับรุ่นพระอาจารย์ฝันบ่น้อพระอาจารย์ฝันบ่น้อเดี๋ยวนี้รุ่นได้รุ่นรถครับ
วันมีแนววันมีแนวได้รถเขาวัดมา ที่ว่าหยังมันสิบเก้ามันจะมาเอาไปไป
สิบเก้าจังได้ วันที่สิบหกนี่ครับเขาประกาศรางวัลสิสิบเก้า
ก็บอกว่าที่สิบเก้าจะมาเอา
บุ๋ยคือสิมาเอาไก่แต่นอกบาทนี่เนาะ วันที่สิบเก้าเลยบ่ครับ
อืม
อืม อันนี้เป็นปริศนาบ่ครับผมอาจารย์
โอ้ยปริศนายังว่าสิบเก้ามันต้องสิบเก้าแล้วมาเอา
อืม
มันจะมีปริศนาอย่างเนาะ โอ้เป็นยังไงปริศนา
<laughs> แล้ววันที่สิบเก้านี้ สิได้หยังครับนี่มาเอาเนาะมา
เอาว่าคนมีโชคมาของก็จะให้ตัวมันสิบเก้าเนาะ
สิบเก้าครับ อืม เอาสิบเก้ากับสิมาคือกันครับผม
อืมพระอาจารย์ไม่ได้ฝันนั่งหรอกไม่ได้ฝัน
บอกครับ เมื่อคืนวันคืนวันโกนก็ไม่ฝันบอกครับ
โอ้ฝันนอนดีโพด
คอนสีแจ้งวันพระกับกับบ่ฝันเลยบ่
โอ้ ยยังจะอย่างนี้มา รอมาเอาหลด
อืม แล้วมาวันที่สิบเก้าตี
เท่านั้นนะ
เอาเดี๋ยวสิผมเฮ็ดจังไดบาดนี้
เอาอย่าไปหู้น้ำบ่เนาะ
ผมก็สามนาทีหนึ่งนี่ครับอาจารย์
นั่งเบิ่งตาพระอาจารย์นี่มั้ย มันแม่นซะวันนี่ โคตรซะวันนี่
เออ
อันจังไหนล่ะ
ครับ
เรื่องนั้นไปจังไหนแล้ว
เรื่องไหนเนาะครับ
อัน เรื่องตะกรุดนะส่งให้ลูกค้าให้ให้โยมมันบ่ที่เพิ่นต้องการนะ
โอ้ กะ ให้ไปแล้วครับผมให้ไปแล้วแต่ว่าชุดที่เอาไปเมื่อวานนี่เบิดแล้วครับผม
โอ้
อันอัน
ฮะ ยังก็
ที่ที่เอาครับอาจารย์ไปเมื่อวานเบิดแล้วสิสิมาเอาอีกที่บาทนี่
โอ้จะหมดเร็วแท้
อุ้ย เบิดอีหลีเลยครับ
โอ้ สิว่า
เพราะว่า พระอาจารย์บอกว่าชุดนี้คือเฮ็ด อ่าที่ว่า เอามาก่อนนี่เร่งด่วนมันบ่
เฮ็ดสิเฮ็ดนั่นน่ะแต่ว่าโอ้อันนี้บ่อันที่เอาไม้ก็ไม่โชคมือบ้านบ่
จัง ครับจังว่าผมว่าสิมาถาม
เออ เอาไปก่อนเอาไปก่อนมันสิมันยังยังยังอยู่
ครับ อืม
เพราะว่าอันพระอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดอยู่นะ แต่ว่าที่ที่
อันอันที่ยังบ่แล้วเสร็จนั่นบ่ครับ
ที่สวดไม่เป็นชุดเป็นชุดจังซี่นะเข้าใจบ่
ครับครับ
แต่ว่าบัดนี้คือว่าเฮ็ดอันนี้เฮ็ดเที่ยเนี่ยพระอาจารย์มีกำหนด
ครับ
คือว่าคันนั้นคันพระอาจารย์ว่าเหมือนเราคือเหมือนแต่ว่าบ่ต้องมา
คือถ้าถ้าจบจากรอบนี้แล้ว
เออคือเหมือน
นะครับ จังว่าผมว่า
นี่นี่ถ้าพระเป่าจะพระอาจารย์ไปเอาหมด ถ้ามันหนักคือคือคือเอามารอมันคือจบ
ครับ
เท่านั้นคือบ่มีอีกแล้ว
เพราะว่าชุดแรกที่
บ่มีอีหลีรถบาทนี่
ครับ ชุดแรกที่ว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วที่ผมเอาไปเมื่อวานนี้ก็ก็ก็เบิดแล้ว
เพราะมันนั่นเพิ่นนั่นหัวก็สวดอันแรกไปสวดน่ะ เกกี้เพิ่นสวดยัดสวดอันนั้นก่อนซุมนั่นน่ะว่าอันที่มันมีรอยนั่นน่ะ
ครับ ครับ
มันเนี่ยบ่บ่ทันเพิ่นกำลังนั่นอยู่
ครับ
ก็ก็บ่เหลือหลายหรอกเพราะว่าบ่ว่าบ่เฮ็ดหลายน่ะ
ครับ
อันนั้นอันนั้นบอกเพิ่นอันจังซั่นใดก็ได้ก็ใจเย็น
อืม ครับรออีกจากอีกอีกอย่างน้อยเนาะ
ๆเออ เออรอบ่บ่แม่นบ่รอมื้ออื่นเด้อมันรอใจเย็นๆมันก็สิได้อยู่พากันได้อยู่นั่นล่ะ
ครับ ครับ
ดี แต่ว่าให้เมื่อวานมันแล้วติ
ครับ <laughs> ให้ผมไปว่านไปแล้ว
โอ้เมื่อวานไป ฝันกี่หมอวันก็ไม่โชคเนาะก็สิมานี่ก็พระอาจารย์นั่นว่า พระอาจารย์ว่าเสียที่ว่าไปว่านมันแล้ววัน
ผู้เพิ่น เอา ที่ว่า ให้ลูกให้คือเพิ่นฝากกันมานี่ไหมครับ
อื ม อืม
ผู้ละสองอันสามอันจังซี่แหม แต่ว่าก็ว่าเออผมก็ถามอยู่ดอกว่า พระอาจารย์เพิ่นอยากให้แบ่งๆกันอยากให้ทั่วถึงแต่ว่าถ้าจะเอาเอาผู้เดียวเนี่ย สามอันนี้พระอาจารย์ก็ว่าเออเอาไปแบ่งผู้อื่นนำแต่ว่าเพิ่นก็ว่าอ๋อ สามอันนี้บ่ได้เอาผู้เดียวเพิ่นว่า มี ผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้ ก็คือร่วมกันมาจังซี่นะครับก็ว่าเอาก็จังซั่นก็ก็เลยให้เพิ่นไปครับตาม
อ๋อ
ตามที่อาจารย์บอกเลยครับผม
อืม เพราะอาจารย์ก็จะได้เข้าไปมื้ออื่นพุ่นละ
ครับ
ก็จะไปหาเพิ่นก็ได้ มื้อนี้บ่ไปหรอกมื้อนี้เมียสิพักผ่อนก่อน
ครับผม
นี่ล่ะ บัดนี้สิไปไสต่อบัดนี้
ตอนนี้บ่ครับ
เอองั้นสิเคลียร์นี่ก็นั่นก่อนบ่
อ่าตอนนี้สิไปอัน นี่ล่ะก็สิเอา
อืม
คาถาแหมเพราะว่ารอบนี้คือสิบ่ส่งให้เพิ่นทางไลน์
เออลืมบอกอาจารย์ลืมบอกคาถาน่ะ
ผมสิเอาร่วมไปเลยครับแม่นแม่น
ไปถ่ายไปถ่ายเอกสาร นั่นกันนั่นกันเขาไม่เห็นแจ้งพี่มันกับพี่ไม่เป็นตัวน้อยๆแล้วก็ตัดแล้วก็ไปถ่าย
ครับ
แล้วก็ส่งไปพร้อมมันตะกรุดรอดบ่ต้องไปไอ้ เอฟที่ให้โยมเพิ่นน่ะมาถามว่าคาถาอิหยังหรอก ส่งไปลำรอดมันค่อยง่าย
แม่น แม่นแม่นครับ
มันก็สิฮู้จักเออมันพร้อมมาพร้อมกับตัวนี้
ผมผมเตรียมต้นฉบับไว้แล้วยังแต่สิไปก๊อปปี้ตอนนี้
บ่ บ่
ครับสิเอาดีละ ไม่แล้วเหลือแต่สิเอาไป
อืมนั่นน่ะมันค่อยมันค่อยบ่เดินทางแต่เพิ่นก็โทรมาถามอาจารย์น่ะคาถา
ก๊อปปี้แนบไป
พระอาจารย์เลยบอกว่าคนมีโจแล้วคนมีโจให้คนมีโจไปแล้วพระอาจารย์ก็เลยว่ารู้
ครับ
วันนี้ก็เฮ็ดจังซั่นน่ะเฮ็ดว่าท้ายก็ส่งไปความตะกรุดรวดมันค่อยนั่น
ครับ จังซั่นล่ะสิได้สะดวกเนาะ
อืมมันค่อย
สะดวกแล้วก็ เขียนไอ้ บอกเพิ่นไปนำอยู่ว่าวิธีการบูชาเฮ็ดจั่งใดครับ แล้วก็มีหลายท่านเพิ่นก็
ก็ว่าต้องการการสวดก็บ่ต้องสวดทุกมื้อก็ได้ สวดนะ
ก็แล้วแต่
อืม
สะดวกของเพิ่นเนาะ
เออนั่นล่ะ
ครับ แต่ว่าบางบาง เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ถามว่าอันแอดแอดว่าซั่นอ่าสิได้ แต่งขันห้ารับบ่ว่าซั่นผมก็บอกไปตามที่อาจารย์ว่าหลักอ่านี่ก็คือแล้วแต่สะดวก
อืม
นะครับ พุทธ
คันเฮาคันเฮายุ่งๆอยู่ชั่วที่แล้วไปหาคันหาเขามาส่งของมันบ่ล่ะมันก็เลย
<laughs>
รับไปก่อนบัดเฮารับของแล้วพุ่น
ครับ
คันเฮาสิเอาไปใส่เฮาจังคันเฮาสิแก้วจากกล้องแก้วจากกล้องแล้วจังรับบัดคือนั่นน่ะคือเฮารับแล้ว
ครับ ครับ
จังเอาใส่คันหาก็ได้ว่างว่างใส่จานจะคืนสองเออว่างใส่จานจะสามคืนแล้วจังนั้นก็ได้
ครับ ครับ
นั่นล่ะ
ผู้ลางคนก็ว่าเอาเก็บไว้จั่งใดนะ
อัน นี้ติดตัวได้ห้อยข้อได้
ครับใส่กระเป๋าสตางค์
ใส่กระเป๋าสตางค์ใส่ติดหน้ารถห้อยหน้าไว้หน้ารถก็ได้
ครับ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นอัน พวกกัน
การค้าการขายก็มี
การค้าการขายก็มี
ครับติดติดล้านติดหยังผมก็บอกเพิ่นไปยังสั้นแหละครับ
เออ เพราะว่ากันพวกพุทธเพิ่นก็เพิ่นก็สวดให้มันด้วยล่ะ
ครับ
กันไพ่นะ
แคล้วคลาดเนาะครับเนาะแคล้วคลาด จังว่าเขียนรายละเอียดลงไปให้เพิ่นหมดละครับเขียนรายละเอียดลงไปให้เพิ่นหมดส่วนแล้วก็สิแนบ ไปพร้อมกันเลย
กันเพิ่นถามกันเพิ่นถามว่าย่านน่าจะเป็นหยังเป็นศิวลี
ครับ
กับอัน นั่งกวัก
อ๋อมหาลาภเรียกทรัพย์นำ
อืมนั่นแหละ
อืม
เพราะว่าสิเฮ็ดหยังกันเฮ็ดให้กันลูกปืนจะบอกถึงถึงที่เป็นลูกปืนเฮาเอาตัวนี้มา ใส่เข้าไปมันก็ต้องนั่นไว้จ้ะ
ครับเอาง่ายๆคือหลายอย่างเพราะว่า
อืม
มวลสารที่ใส่เข้าไป ครับหลายหลายอย่าง
เออเรื่องบอกฟังนั่นแหละแต่กุดมันขึ้นอยู่กับมวลสาร
ครับ
ว่าจะได้หลายบ่ได้หลายเพราะว่าว่าที่แรก นี่แหละแต่รอดสุดนี่ว่ามวลสารก็อยู่หมดนี่แหละมันก็เลยอันนี้ก็บ่รับปากว่าจะได้หลายบ่สิเวทีได้เลยแต่ว่า
ครับ มวลสารบ่หลาย
ถ้ามวลสารหมดปั๊บนี่ก็คือสุดนั้นคือจบก็คือหมดเลยบัดนี้
ครับ ให้ว่าเฮ็ดเท่าที่มวลสารมี
อืม
นะครับเฮ็ดเท่าที่มวลสารมี
แต่ว่า เมื่อเฮ็ดมันมันก็เหลือบ่หลายหรอก อืม
อืม เอามานี่ครับทางนี้ผมก็สิไป
เข้าใจตัวบัดนี้
แพ็ค แพ็คล่ะครับเดี๋ยวก็สิได้ไปแพ็คแต่ว่า
ใช้ก่อนจะไปแพ็คนะ
กับนี่แหละผมนี่แหล้ว
แม่นี่นะ
ครับ
เออมันเป็นคนเรียนอยู่บนน้อง
<laughs> เฮ็ด เฮ็ดผู้เดียวบ่แล้วไงนี่ครับ
มันจะแม่นล่ะตัวที่แพ็คตัวที่เขียนอีกเนาะ
แม่นเพราะว่าต้องเขียน
ยากอืม
ต้อง
บัดนี้
บ่แม่นเขียนแบบรอบเดียวเดะครับต้องเขียน
อันนั้นล่ะ
list ไว้นำ
เออคัดส่งไปเออคัดส่งไปแล้วบ่ฮอดอีกมันบ่ล่ะ
แล้วก็ติดตามการจัดส่ง ครับ เราต้องมาคอยติดตามการจัดส่งอีกเออผู้นี้เขาส่งของไปมื้อใดมื้อใดมันต้องเฮ็ดเป็นเป็น list เลยครับเขียนใส่ สมุดไว้เลย กะกะไอ้นี่เติบอยู่ครับกะ <laughs> หลายขั้นตอนเติบอยู่
ง่ายหลาย
แต่ยังบ่เคลียร์นี่ครับบัดนี้พระอาจารย์
แย่หยัง
วันที่สิบเก้า
นี่หยัง นี่หยัง
นี่แหละครับมองที่ว่า ยังบ่เคลียร์ครับวันที่สิบเก้า
เอ้ยวันที่เก้าสร้างปฏิมาเอาเงินนำพระอาจารย์ค่า อันนี้ ค่ากำแพงสร้างจะมาเบิกเงิน
อ๋อวันที่สิบเก้านะ
เออ
เนี่ยให้คนไม่โชว์เขามาเอาหยังสั่นนะคันว่าหยังสั่นบ่
เอา
ให้คนไม่โชว์เงินเขามาให้
ก็ว่ามัน <laughs> ว่าล่ะ ว่าคนมีโซ่อะไรอย่างนั้นก็ได้บอกวันที่เก่าจะมาเอาสิ
อ๋อ ครับครับอันนี้ก็เว้านี่เสียเนาะครับเนาะบ่ได้นั่นหยังแต่ว่าที่จริงก็มีเลสไนอยู่ดอกครับวันที่สิบเก้านี่อาจารย์ก็บ่ยอมเว้าสู่ฟัง
นี่แหละไปบอกท่าน เอฟ ซี ก็ว่ามีเลสไนอาจารย์บอกยังกินน้ำเลสไนหมดวันนี้
เอาเห็นว่าสั่นงวดว่าหันผมบอกว่าวันที่ยี่สิบเก้ามีเลสไนคือกันเห็นบ่ <laughs> ยังมา
โอ้ แม่แล้วคิดพากันคิดไปอย่างเดียวเนาะ พระอาจารย์ของพระอาจารย์ไปเนาะเอาพระอาจารย์ก็บอกว่าเขาจะมาทำบุญยี่สิบเก้าสมมติว่ามันแม่นบ่สมมตินึงนะ
ครับผม
เออพระอาจารย์ก็บอกสำนักนี่นะ มันจังว่าได้เว้าหยังหลายเนาะ
<laughs> โอ้ยเนาะ เอาก็นัดวันที่สิบเก้าเนาะครับเนาะ ครับนัดวันที่สิบเก้าครับ จังไดก็ บ่ฮู้คือกันครับก็ต้อง ลองคิดพิจารณาเบิ่งครับแต่ว่าที่แน่ๆครับผมตัวเลขที่ปูเพิ่น เอา อ่าอยู่ในกระดาษในตะกร้าไข่นะครับ
อืม
ที่ปูเอามาให้ก็คือเก้าศูนย์เจ็ดครับผม
มันก็มีซ้ำนี่ล่ะ
นะครับก็คือเก้าศูนย์เจ็ดเดี๋ยววันนี้ผมสิบ่พลาด
อันเฮาเว้าขึ้นยังไปสิเอาอย่างเดียววันนี้ ไปบอกได้
อ่า
เอฟ ซี ข่อยเสียอยู่หั่นแล้ว
วันที่สิบเก้าค่อยมา
ยังหั่นอีกเขียนนี่บัดนี้
ผมจะเขียนผมย่านผมลืมที่นัดพระอาจารย์ผมจะเขียนบันทึกไว้ครับผม
นี่เนาะบ้านเนาะ โอ้ มานี่ซะเนาะบ่ยังขึ้นก็เขียนลงมันบ่เลย ได้เพิ่นอีกเบิ่งอีกบัดนี้ อ๋ออย่างน้อยโอ้ จักสิเว้านำจังได๋แล้วเนาะคนมีโชคเนาะเว้า ต่อไปพระอาจารย์สิเซาเว้าเรื่องตัวเลขแล้วล่ะ
<laughs> วันที่ก็สิบ่เว้าบ่ครับ
บ่เซาเว้าแล้ว
อ่ะนะครับปูเอาใส่ตะกร้าไข่มาให้ครับผมเก้าศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็ อ่าแปลจากความฝันไข่เอามาให้เอาไปให้มันแน่เอาไปให้คนไม่โชคแล้วครับพระอาจารย์ก็เลยว่า เคยมาศูนย์หากันสิบ่นี่บ่ อันนี้ก็คือคิดส่วนตัวซื่อๆนะครับเนาะ นะครับ
อันตัวจริงๆมันนั่นน่ะ ตัวเทิงนั่นแหละ
เก้าศูนย์เจ็ด
เอออันศูนย์ห้าเพื่อว่าอาจารย์ว่า อาจารย์คิดว่าเอาไปมันแน่มันอาจารย์ก็เลยลงไปศูนย์ห้าหรืออย่างของอาจารย์
ครับ แต่ว่าวันที่สิบเก้าเนี่ยอาจารย์นัดครับผมบ่ฮู้ว่าสินัดเขามาเอาหยังคือกันแหละ
นัดสร้าง โอ้ มันมาเว่าไปแล้วก็มีโซ่
อ่ะโอเคครับผมเอามานี่ผมจะรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่แหละครับ
เนาะ
ครับผมอย่างไรก็ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผ
สาธุสาธุ
ม สาธุครับผม